นโยบายการปรับขึ้นค่าแรงขั้นต่ำเป็นวันละ 300 บาท และปริญญาตรีเดือนละ 15,000 บาท ของรัฐบาลชุดใหม่กำลังเป็นที่สนใจว่าจะเกิดขึ้นได้เร็วและเป็นไปได้มากน้อยแค่ไหน ขณะที่ภาคธุรกิจบางกลุ่มได้ออกมาคัดค้านว่า นโยบายนี้จะส่งผลโดยตรงต่อภาระต้นทุนที่สูงขึ้น และส่งผลทำให้ต้องเลิกกิจการได้ แต่สำหรับบริษัทไพโอเนียร์อิเล็กทรอนิกส์ประเทศไทย ซึ่งประกอบธุรกิจเกี่ยวกับเครื่องเสียงติดรถยนต์ พบว่าปัจจุบันอัตราค่าจ้างโดยเฉลี่ยกลับสูงกว่านโยบายที่ออกมาอยู่แล้ว นายเลิศพันธ์ม่วงเล็กผู้จัดการอาวุโสแผนกการตลาด บริษัทไพโอเนียร์อิเล็กทรอนิกส์ประเทศไทยให้เหตุผลว่า ตำแหน่งงานที่ทางบริษัทจ้างอยู่จำเป็นต้องอาศัยความชำนาญทางด้านวิชาชีพ การให้อัตราค่าจ้างที่สูง ก็ถือเป็นอีกแรงจูงใจที่ช่วยทำให้งานสำเร็จตามเป้าหมาย ดังนั้น นโยบายนี้จึงไม่ได้ส่งผลกระทบเท่าไหร่นัก
ทางบริษัทเอง ก็ดูตามนโยบายด้วยนะถ้าเกิดว่าการค่าครองชีพในปัจจุบันเนี่ย ถ้ามันสูงขึ้นนะครับแล้วก็มีนโยบายรัฐ ให้ปรับยังไงนะครับในเรื่องของค่าแรงขั้นต่ำหรือว่าแม้กระทั่ง นโยบายที่บอกปริญญาตรีนะครับจะต้องมีขั้นต่ำเท่าไหร่อะไรเงี้ยก็จะปรับตามค่าครองชีพนะขึ้นอยู่กับว่า แนวของนโยบายรัฐความชัดเจนนะครับ
ส่วนกรณีปริญญาตรีเงินเดือน 15,000 บาทนั้น นายเลิศพันธ์มองว่าขึ้นอยู่กับความสามารถและตำแหน่งงานเช่นกัน บางบริษัทอาจต้องพิจารณาว่ามีความคุ้มค่ากับองค์กรมากน้อยแค่ไหน เพราะเด็กที่จบใหม่ยังขาดในเรื่องของประสบการณ์ แต่ส่วนตัวยังมองว่าการปรับเรื่องค่าแรงมีความจำเป็น เพราะสอดคล้องกับสภาพสังคมที่เป็นจริง ด้านพนักงานประจำร้านของบริษัทไพโอเนียร์ซึ่งปัจจุบันได้รับอัตราค่าแรงที่สูงกว่านโยบายของรัฐบาลอยู่แล้วเห็นว่าเป็นเรื่องที่สมเหตุสมผลในการปรับขึ้นค่าแรงขั้นต่ำ เพราะปัจจุบันค่าครองชีพสูงมาก ถ้าหากได้ค่าแรงที่ต่ำกว่านี้อาจจะส่งผลต่อการดำเนินชีวิตได้
ก็เห็นด้วยนะจะได้ปรับขึ้นมา แต่ว่าถ้าในแง่ของผมเองนะตอนนี้ค่าใช้จ่ายตอนนี้ถ้าเป็นปัจจุบันถามว่าพอไหมก็พอใช้แต่ว่าไม่ค่อยจะมีเก็บ ก็พอกินพอใช้แต่ว่า ถ้าหลักแล้วถ้าจะให้มั่นคงก็ ต้องถ้าในความคิดก็ให้มันดีขึ้นกว่านี้ก็ดีครับ แต่ว่าอีกก็คือต้องดูหลายๆอย่างด้วย <laughs> ประกอบกัน
นี้ค่าครองชีพมันสูง ก็ช่วยเหลือค่าครองชีพ พนักงาน ก็มีส่วนช่วย แต่ก็อีกแหละมัน คือปรับขึ้นไปแล้วคือผู้ประกอบการก็ต้องมี มีอะไรที่เพิ่มขึ้น หรือว่าค่าใช้จ่ายต้องลดลง ยังไงก็ได้คือให้เขาอยู่ได้กันทั้งสองฝ่าย
ซึ่งเป็นอีกหนึ่งเสียงสะท้อนของผู้ประกอบการ ที่มองนโยบายการปรับขึ้นค่าแรงขั้นต่ำวันละ 300 บาท และการปรับขึ้นเงินเดือนปริญญาตรีเด็กจบใหม่ ว่าเป็นสิ่งที่จำเป็นสำหรับความเป็นอยู่ในประเทศไทยปัจจุบันครับ อัศนัยปัญญามัง Voice TV รายงาน